เมื่อทวงเงินลูกค้าแล้วเงียบติดต่อไม่ได้ เอาละสิครับทำยังไงดีครับ ปัญหาส่วนใหญ่เลยนะครับ คือติดต่อไม่ได้แล้วทวงเงินสุดท้ายก็ไม่ได้เงิน เพราะเราไม่ได้โฟกัสครับ ลองมาดูว่าเดิมอ่ะท่านใช้วิธีไหน ลองมุมมองของลูกหนี้ก่อนไหมของลูกค้าที่ไม่จ่ายก่อนไหมไม่จ่ายได้ไหมได้ ยังไม่จ่ายก็ได้ นี่แหละครับ ประเด็นเนี้ยท่านลองเปลี่ยนแนวความคิดดู แล้วจะทำยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ สิ่งที่ท่านจะต้องรู้นะว่าจะกลายเป็นหนี้เสียไหม ก็คือเขามีความเสี่ยงไหมหนึ่งถูกฟ้องอยู่ไหม อันนี้ใช้เทคนิคนะในการสืบหา สอง หน้างานออฟฟิศเขาเป็นยังไงเหมือนเดิมหรือเปล่า สาม คำตอบจริงๆที่ยังไม่จ่ายเพราะอะไร บางทีท่านอาจจะคุยเลยก็ได้ว่า ผมถามจริงๆครับ ตอนนี้ติดขัดเรื่องเงินสดจ่ายไม่ไหวใช่ไหม ท่านหมดมุกแล้วถามไปเลย ถามไปเลยแล้วท่านจะได้คำตอบ พอรู้คำตอบแล้วเนี่ยท่านค่อยมานั่งวิเคราะห์วางแผนกันว่า ทวงอย่างไรไม่กลายเป็นหนี้เสีย ถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายจ่ายไม่ไหวแปลว่ามีความเสี่ยง แปลว่ามีเจ้าหนี้รายอื่น แปลว่ามีคู่แข่ง ใครไปก่อนได้ก่อน แต่สำคัญครับ ท่านระวังและนี่คือความเจ็บปวดที่น่าเห็นใจอีกอันนึงก็คือ ฟ้องชนะสุดท้ายไม่ได้เงิน เพราะท่านไม่มีแผนสักแต่ว่าฟ้อง ฟ้องยังไงผมบอกเลยว่าประเภทหนี้ค้าขายเนี่ยซื้อขายเนี่ยร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ชนะอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเขาปิดหนีแล้วท่านจะไม่ได้ตังค์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดวิเคราะห์ได้ติดต่อได้รู้ได้ แต่กรณีที่ไม่รับสายไม่ปฏิเสธ ไม่รู้เจ้านายไม่อยู่ทำหนังสือนะครับทำหนังสือมีสองอย่างนะ ผมเข้าใจการทำหนังสือเนี่ยมันเซนซิทีฟถ้าเป็นลูกค้าดี ถ้าท่านทำหนังสือส่งไปทวงหนี้เสียเครดิตเสียความรู้สึก เพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่ส่งหนังสือแบบทนาย ตามที่ท่านซื้อขายสินค้ามีเงินค้างชำระอยู่ถึงกำหนดแล้วท่านไม่จ่าย หากพ้นกำหนดแล้วเรามีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีตามกฎ มันคือภาษาทนายมันไม่ใช่ภาษาการค้าคำถาม ท่านส่งแบบนี้ไปคือขู่ว่าจะฟ้อง แล้วถ้าเกิดเขามีเงินอยู่ความรู้สึกในการค้าขายต่อมีปัญหา ดีไซน์เป็นสองแบบดีกว่าไหมครับ หนังสือสอบถามการชำระหนี้ในเชิงทางการค้า อย่าเอาแนวคิดกฎหมายเข้ามา มันไม่จำเป็นต้องเป็นทนาย เพราะทนายส่วนใหญ่แล้วถูกผิดแพ้ชนะฟ้องไม่ฟ้อง มันเป็นอุปสรรคกับการค้า step ที่หนึ่งถามเชิงการค้านะครับ step ที่สองเริ่มทวงแบบการค้า step ที่สามทวงแบบทนาย แต่ถ้าเกิดท่านรู้อยู่แล้วว่ามีปัญหามีความเสี่ยงอยู่ ท่านจะทวงทำไม ฟ้องเลยดีกว่าไหม หรือตัดหนี้เสีย ปัญหาคือไม่รู้ว่าเสี่ยงมากแค่ไหน สิ่งที่สำคัญคือการวิเคราะห์ความเสี่ยงเครดิตดูงบการเงินดูอื่นๆอีกมากมาย ใครมีปัญหาสิ่งเหล่านี้อยู่ และมันคือหนี้เสียที่จะกลายมาเป็นหนี้ศูนย์ที่จะซ้ำเติมด้วยค่าทนายชนะคดีแต่ไม่ได้เงิน รีบจัดการสิ่งเหล่านี้ทักมาครับ เรามีศูนย์ส่งเสริมผู้ประกอบการ BITSET ที่จะคอยให้คำแนะนำเหล่านี้แก่ผู้ประกอบการ รวมถึงไปสร้างนโยบายภายใน ทั้งนโยบายขายเครดิต ขายเงินสด นโยบายการทวงหนี้ฟรีในคอมเมนต์
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่อประโยชน์ของคุณ มีแผนก่อนมีแผล